สวัสดีครับผมวันนี้ผมพามาชมรถหัวลากนะครับ หัวลากเข้าใหม่คันนี้เป็นตัว HINO FM1A นะครับ344 แรงม้าคันนี้เป็นปี 61 นะครับจดทะเบียนปี 61 คันนี้ได้เดิมได้สวยนะครับ ได้สวยเดิมแบบนี้เลยบางเดิมบางๆอย่างนี้ครับ คันนี้รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับผม ก็เริ่มที่ฝั่งขวาฝั่งคนขับเลยนะครับ หัวเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะครับเนี่ย ตะเข็บเดิม เสาเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ข้างในก็เนี่ยครับ ข้างหน้ากาวเดิมนะครับ ภายในค่อนข้างครบเลย ภายในเบาะเดิมไม่มีขาดนะครับ ได้ไปก็ สภาพน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับอันนี้ครับ เพจตัวรถอันนี้เป็น เฟืองท้ายจะเป็นอยู่ 4.625 นะครับ เทียบเท่าก็เป็น 837 นะครับ เป็นเฟืองเร็วนะครับคันนี้ คัสซีก็ค่อนข้างสวยนะครับ คัสซีเป็นตัวนี้ยังเป็นตัว 4 แถวอยู่นะครับรู4แถวนะครับ หม้อลมเบรก2ชั้นนะครับ หม้อลมเบรก2ชั้น เป็นเบรกแห้งถังลมใหญ่หม้อลมใหญ่ สภาพโดยรวมคันนี้ก็ไม่แพ้รถป้ายแดงนะครับ ไม่แพ้รถป้ายแดงเลย ซับนอกซับในคัสซีสวยมาก เอาไปคือจบเลยนะครับคันนี้คุ้ม หน้าวัวก็หน้าวัวล็อก2ชั้นนะครับ หน้าวัวล็อก2ชั้นแล้ว กระจกหลังเดิมไม่มีแตกคอนโซลไอ้แบ็คหลังเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลย สติกเกอร์เดิมนะสติกเกอร์กาวเม็ดอาร์คอยู่ครบ ครับ ตัวเครื่องจะเป็นเครื่อง AO9 นะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆขาวๆอย่างนี้เลย น็อตฝาเดิมๆเลยนะครับ เทอร์โบอินเตอร์หม้อน้ำ เดิมนะครับ ผืนหัวสะอาดนะครับเรียบร้อย พักกันความร้อน เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเลย เกียร์ก็มาเป็นเกียร์เดิมนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเกียร์ M009 นะครับ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหาหัวลากวิกเตอร์อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาชมได้ที่นครปฐมนะครับ วันนี้เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะครับ ขาเข้านครปฐมนะครับ จากราชบุรีนะครับ อันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ